วันนี้เข้าสู่โหมดนักเดินทางนะคะ คนขับมือแรกของเราก็คือคุณสาค่ะ เริ่มต้นจากอุดรธานีผ่านหนองบัวลำภูค่ะ ประมาณเที่ยงนะคะ เรารู้สึกหิวนะ เพราะเราทำ IF เมื่อวานกินมื้อสุดท้ายก็6โมงเย็น ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเราก็รองท้องด้วยไก่ย่าง 5 ดาว แล้วก็นมไฮโปรตีนค่ะ ถึงแยกภูเรือแล้วนะคะ ประมาณบ่ายสองกว่าๆค่ะ อากงและคุณสาก็คงจะรู้สึกหิวข้าวเพราะก็ยังไม่ทานข้าวเที่ยงกัน แต่เราสบายมากรองท้องมาแล้ว นี่คือต้นกระทกลกแล้วก็ผลดิบๆของกระทกลกนะคะ ยังกินไม่ได้ค่ะ ร้านตำแหกปากนะคะ เป็นร้านที่ส้มตำอร่อยมากๆเลย เพราะน้ำปลาร้าเขาจะนัวๆนะคะ เมนูเขาก็จะเยอะแยะหลากหลายทั้งประเภทยำแล้วก็ประเภทส้มตำนะคะ สิ่งที่เราสั่งค่ะตำถาดนะคะ แล้วก็อาหารอีกเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วเราก็ทานหมดกันด้วยนะคะ 3 คนไม่เหลือเลยค่ะ อาหารมื้อนี้ก็จะประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ ไม่แพงเลยอาหารประมาณ 7 อย่างค่ะ หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วก็จะเป็นคนขับรถก็คือเรานี่แหละค่ะ มือที่ 2 นะคะ ผ่านที่อำเภอภูเรือด่านซ้ายนะคะ แล้วก็แยกไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อันนี้ยังไม่ถึงพิษณุโลกนะคะ แวะที่อำเภอนครไทยก่อนค่ะ คุณสามีอยากอัดคลิปค่ะ เราก็นั่งรอที่ร้านกาแฟก่อน สั่งชาเขียวหวานน้อยๆมานะคะ แต่คงกินไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเราเซนซิทีฟกับคาเฟอีนเดี๋ยวนอนไม่หลับ ขับรถยากที่สุดก็ช่วงแดดส่องหน้านี่แหละค่ะ เรารู้สึกว่าขับยากกว่าช่วงฝนตกอีก ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะคะ เข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะคะ นี่คือปลายทางของเรานะคะ พิษณุโลกค่ะ แล้วก็นี่โรงแรมที่เราพักนะคะ ห้องนี้ค่ะ ผ่านพิษณุโลกทีไรก็จะแวะพักโรงแรมนี้เป็นประจำเลยนะคะ ที่พักนี่ดีมากๆเลยนะคะ สะอาดสะอ้านเงียบสงบค่ะ น่ารักไหมคะสำหรับการจัดผ้าเช็ดตัวไว้เป็นรูปหงส์คู่ค่ะ